สวัสดีค่ะ โรงเรียนชินนุกูลวิทยายินดีต้อนรับนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนของวิชาเทคโนโลยีวิธีการคำนวณนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ อ่าเราก็เข้ามาสู่ห้องเรียนเทคโนโลยีกันนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในคาบนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีกันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือที่หน้า สี่สิบสอง ได้เลยค่ะ อ่าอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ และการใช้งานนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เรามาดูตัวแรกเลยคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทำงานได้หลากหลายนะคะ เช่นคิดเลข ประมวลผลข้อมูล สร้างเอกสาร ค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่กระทั่งดูหนังฟังเพลงก็ได้ด้วยนะคะ อ่าอุปกรณ์เทคโนโลยีตัวต่อไปนะคะ กล้องดิจิตอล เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้สำหรับบันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวนะคะ สามารถถ่ายภาพดูภาพได้ทันทีนั่นเอง อ่าตัวต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย ใช่ค่ะ โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ หรือที่เราเรียกว่ามือถือนั่นเอง เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารนะคะ สามารถพกพาติดตัวได้นะคะอ่าตัวต่อไปค่ะนะคะ มีที่หิ้วด้วย มีเสายืดออกมาด้วย เราเรียกว่าวิทยุนะคะ วิทยุเนี่ยเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ เอ่อให้ข้อมูลประเภทเสียงนะคะ เช่นข่าวสารต่างๆ ฟังเพลงนะคะ อ่าตัวต่อไปค่ะ โทรทัศน์ค่ะ หรือทีวีนั่นเอง เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ให้ข้อมูลประเภทภาพเคลื่อนไหว เสียง แล้วก็ตัวอักษร เช่น ภาพยนตร์นั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ เห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงเขากำลังใช้นิ้วจิ้มสัมผัสอยู่เลย แท็บเล็ตค่ะ แท็บเล็ตเนี่ยเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีคล้ายคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก นักเรียนสามารถใช้ติดต่อสื่อสารนะคะ หรือว่าเลือกสิ่งต่างๆได้โดยการสัมผัสที่หน้าจอ อ่าเห็นไหมคะ ว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งคอมพิวเตอร์ กล้องดิจิตอลนะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่วิทยุโทรทัศน์ แท็บเล็ตนะคะ ซึ่งการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้ในส่วนของการบ้าน การบ้านนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งหน้า สี่สิบสี่ เนี่ยเขาบอกว่า ให้นักเรียนสังเกตภาพนะคะ แล้วใช้ดินสอหรือสี วงกลมล้อมภาพที่เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีนั่นเอง นักเรียนก็ดูนะคะว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยเขานั่งดูทีวีอยู่ในห้อง อุปกรณ์อะไรบ้างที่อยู่ในห้องเขาเนี่ยเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยี ถ้านักเรียนพบแล้วนักเรียนก็ใช้ดินสอหรือว่าสีนะคะ วงกลมรอบล้อมภาพนั้นได้เลย ส่วนในหน้าที่ สี่สิบห้า ค่ะเขาบอกว่านักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความนะคะ ไปเติมลงในวงกลมของภาพให้สัมพันธ์กัน เขามีข้อความมาหกข้อความ แล้วก็มีภาพอยู่หกภาพ ข้อความแรกละกันเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ข้อความแรกกอไก่นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่บันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว เมื่อนักเรียนอ่านข้อความเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ก้มมาดูที่ภาพเลยค่ะว่า อุปกรณ์อะไรที่เป็นภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวคะ อ่า แน่นอนค่ะ กล้องดิจิตอลนั่นเองนะคะ นักเรียนเห็นกล้องดิจิตอลแล้วนักเรียนก็เขียนกอไก่ค่ะ ลงไปในวงกลมนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวครูอ่านข้อข้อความนักเรียนฟังแล้วนะคะ แล้วนักเรียนก็ลองดูว่าตรงกับภาพไหนเนาะ ต่อไปข้อความที่อยู่ในกรอบสีฟ้านะคะ ตัวขอไข่นั่นเอง เขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลประเภทเสียง อ่า เป็นอุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลประเภทเสียง นักเรียนดูเลยค่ะว่าภาพไหนเป็นอุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลประเภทเสียงนะคะ ถ้าเรียนพบเจอแล้วก็เขียนขอไข่ลงไปในวงกลมเลย ต่อไปค่ะ คอควายนะคะ กรอบข้อความที่เป็นสีเขียว เขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พูดคุย สนทนา พกพาติดตัวได้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ คอควายเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พูดคุย สนทนาพกพาติดตัวได้นะคะ นักเรียนก็ดูซิว่าอุปกรณ์อะไรเนี่ยพูดคุยกันได้ แล้วก็พกติดตัวได้ด้วย ถ้านักเรียนพบแล้วนักเรียนเขียนคอควายในวงกลมได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ งองูนะคะ ในกรอบสีชมพูนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สร้างเอกสารนำเสนอข้อมูล อ่า เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สร้างเอกสารนำเสนอข้อมูลนะคะ นักเรียนดูซิว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรที่สร้างเอกสารก็ได้นำเสนอข้อมูลก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนพบแล้วนักเรียนเขียนงองูลงในวงกลมได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ จอจานนะคะ กรอบสีแดงนะคะ เขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีบทเรียนต่างๆและสามารถสัมผัสหน้าจอก็ได้นะคะอ่าอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีบทเรียนต่างๆและสัมผัสหน้าจอได้ นักเรียนคิดซิอะไรอุปกรณ์อะไรที่เราเอานิ้วไปสัมผัสได้ อ่าถ้าเจอแล้วเขียนตัวจอจานลงไปในวงกลมได้เลยค่ะ ต่อไปข้อความสุดท้ายคือชอชิง เขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลทั้งภาพเสียงและตัวอักษร แน่นอนจะเหลือภาพสุดท้ายแล้วจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้ก็ต้องเป็นฉอชิง แต่ถ้านักเรียนก่อนหน้านี้นักเรียนเลือกเติมข้อความที่ถูกตรงกับภาพเนี่ยตัวสุดท้ายที่เหลือนะคะ อุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลทั้งภาพทั้งเสียงและตัวอักษรเนี่ยจะต้องถูกต้องเหมือนกันนะคะ นักเรียนพบแล้วนักเรียนก็ใส่ฉอฉิงไปเลยค่ะ อ่าสำหรับคาบนี้นะคะเราก็ เอ่อเรียนจบบทเรียนแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ การบ้านคือหน้าที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ